Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Grandma. Happy birthday to you.
มากสุขภาพแข็งแรงอยู่เป็นร่มโพล่มไทรของลูกหลานแบบนี้เป็นนานๆนะคะ กิจการรุ่งเรืองนะรักนะคะ
ขอบคุณค่ะ เหมือนกันนะ รักทุกคนเลย อันนี้อยากได้
อยากได้แกะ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 ใส่เองเลย
จะแม่คนนี้หน่อย
Happy birthday นะคะ
ขอบุญจากเจ้าแม่คนนี้ใหญ่เลยเนี่ย
นอนวันอาทิตย์ยาวๆ850 350
เขาเป็นวิดีโอนะ
ไปหลอดไฟได้แล้วนะครับ
มันเกงเหมือนตอนเด็กๆใส่เลย
เออได้ของวันที่ปาลีเขาที่ทั่วทีแล้วก็
นี่
เออ
ธรรมดาที่ไหนเรา
พี่ออกไปซื้อของเจ้าของมาส่ง
ของเล้าไก่
หลังกลับไปเห็นอ๋อเป็นร้าน
เขาบอกว่าเพชรเนี่ยมัน
ที่ก็มีเลย ติดยังไม่ติด ยังตกลงใช้ไม่ได้หน้าบ้านใช้ไม่ได้ต้องข้างนอก
เพชรในตรง
คนละ
ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงวัคนาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ตาติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงวัคนาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
น่าจะเข้าห้องน้ำ
พ่อนั่งนี่ดีมาเด็กๆไหว้ตามา เร็วเร็วเร็วไหว้ตาเร็ว มาเร็วยาย ไหว้ตาลูกไม้เข้ายิ้วเข้า
ดังๆดังๆที่เต้นแรงๆนะ แล้วเราพวกคนหน้าเลยล่ะ
พวกเราอวยพรให้ตาด้วยขอให้ตาสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่เป็นร่มโพล่มไทรของลูกหลาน ตาฟังหนูนะ ยังไงตาต้องอยู่ ไหนก็จะเกิดมีแต่งงานกัน ปีหน้า แล้วก็เดี๋ยวมีลูกตาไหนก็ต้องเลี้ยงหลาน ต้องเลี้ยงนะตา เลี้ยงตา เนี่ย ปีหน้าหนูจะให้แต่งงาน ต้องถึงสิตาต้อง พ่อฟังนะก็คือ รุ่นใหญ่ เขาบอกว่าถ้าเด็กสองคนนี้มันคบกันมันโอเค หนูจะทำพิธีแต่งงานให้ตามประเพณีไทยเราเนาะ แล้วก็ให้ตาเนี่ยอยู่เป็นร่มโพล่มไทรเลี้ยงหลานให้ ตาเลี้ยงนะ ไม่ นั่งลง นั่งลง หนูมานั่งลงลูก ไม่เข้าวงการเถอะ เข้าวงการเถอะเดี๋ยวยายพาหนูเข้าวงการ สวยขนาดนี้ เข้าวงการเถอะ เข้าวงการเถอะเฮ้ยขอถ่ายสดๆคนนี้คนเดียวเดี๋ยวเจ๊ส่งไปหนู ไปยืนไปลูกไป เดี๋ยวขอ
เดี๋ยวรอบนอกรอบนอกอ่ะรอบนอกรอบนอกเดี๋ยวหนูถ่ายให้เดี๋ยวหนูถ่ายให้ สุขสันต์วันเกิด
เพราะนั่น
เฮ้ยเดี๋ยวดิเอาวิดีโอเลยลูก
ค่ะวิดีโออยู่ค่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะ ขอให้ยายเจสุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากๆก็ขอให้กิจการยายเจรุ่งเรืองยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปเลยนะคะรักยายเจนะ
ยายน้อมรับคำอวยพรของลูกหลานนะลูก เช่นกันยายก็อยากให้ลูกหลานมีความสุขเจริญด้วยสติและปัญญาเจริญด้วยความดี ขอสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของพวกหนูนะลูก ยายประสบความสำเร็จณวันนี้ แล้วก็บุญยายก็เยอะมาก บารมียายก็เยอะมากยายจะอวยพรให้พวกหนูทุกคนเลยนะลูก ได้รับบุญ ได้รับบารมี กับผู้หญิงคนนี้ ที่ให้หนู รักนะลูก รักทุกคน รักทุกคน รักทุกคนนะ นะขอให้หนู หนูถ่ายรูป ตอนนี้หนูทำงานอะไร
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. โอ้ยเจ็บคอแล้วนะมึง
สุขภาพแข็งแรง สุขภาพแข็งแรง
ยาวไปยาวไป
รวยเฮง
รวยรวยเฮงเฮง รวยรวยเฮงเฮง
ไปรอบไป
Happy birthday to you.
รวยรวยเฮงเฮงรวยเฮงโอเค โอเค
โอ้ย
โอ้ย
ถ่ายรูปเลยค่ะ
โอเค
สรุปจะได้กินยังเนี่ย
โอเค โอเค รวยรวยเฮง รวยรวยเฮง
ครับผมครับ
โอเค โอเค รวยเฮง โอเค
ถ่ายรูปก่อนคำว่ารวย
รวยรวยรวยครับ รวยรวย
ออเดอร์เข้าเยอะๆออเดอร์เข้าเยอะๆ
<laughs>
Happy birthday.
อ่ะขออวยพรคำหนึ่งอ่ะอวยพรมา
ขอสุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวย
แล้วก็กดตรงเนี้ยมันจะเป็นกล้องด้วย
สองเท่าผู้ยิ่งใหญ่สองเท่าผู้ยิ่งใหญ่
เอ้
Happy birthday นะคะ
รวยๆเฮง
ขอให้สุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงๆนะจ๊ะ love you จุ๊
มองกล้องนี้หน่อยครับ
กล้องไหนค่ะ
1 2 3
สุขภาพแข็งแรงครับ
เอ็กนา
เอ็กเชิญเอ็กนาเชิญเอ็กนา
ป๊อกมาเลยป๊อกมาเลย ป๊อกเอ็กนามาเลยลูก
เอ็กนาเชิญไป
ป๊อกไอ้ป๊อกไอ้ป๊อกป๊อกไปดิป๊อกป๊อก
บ๊อก วันนี้
ดับหนุนเปล่า
โทษโทษโทษวันนี้รอเออได้ บ๊อกวันนี้ บ๊อกวันนี้เออนี่
ให้เดี๋ยว
เป็นเค้กครับ
วิดีโอด้วยลูก
Happy birthday to you
อ่ะอวยพรเลยเป็นวิดีโอ
สุขภาพแข็งแรงครับ
ขอให้นะคะสุขภาพแข็งแรงเป็นของอะไรของลูกของหลานนะคะ ธุรกิจรุ่งเรืองนะเจริญนะคะ รักนะคะ ค่ะสวยแบบนี้ตลอดไปนะ
มารุ่นใหญ่มา
เด็กโคราช
อันนี้หนูเริ่มบอก
หนูอัดวิดีโออยู่แล้วค่ะเดี๋ยวหนูถ่ายแชะแชะแชะไปเลย
โอเคครับ เดี๋ยวมองกล้องนิดนึงนะครับ1 2 3อีกทีครับ1 2 3โอเคครับ
เขาจะอวยพรยายอันนี้ถ่าย
อะไรค่ะอ่ะ
รวยๆนะคะยายศรี
โอเค ทุกคนมองกล้องครับหนึ่งสองสาม ข้างหลัง
ข้างหลังปีนโต๊ะได้เลยค่ะ ปีนเก้าอี้ได้เลย
ข้างหน้าย่อให้นิดนึง
เอ็มเป็นสิริค่ะเอ็มเป็นสิริ
สลิสลิ
เอ็มเป็นสิริ
ไอ้ละมาสิละเฮ้ยสลิมาคนเดียวอ่ะ
ไอ้ละมาอยู่คนเดียว
โอเค ทุกคนครับ
ถอยภาพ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 โอเค Happy birthday to you.
มา
เดี๋ยวไอ้นักเอาของขวัญ
ไม่ได้แก่กะโหลกกะลา แก่แบบมีสติและปัญญาที่สูงสุด นี่ไงผู้หญิงคนนี้
พ่อองค์เนี้ยให้พรดีนะ
แล้วก็ happy โอเคมาก
วันนี้ไปเจอหลวงพ่อองค์ท่านให้พรดีนะ โยมค่ะ เจ๊เจ๊ นะนั่งสารท่านเนาะ มา
หนูอัดอยู่นะ
เขาไปกันหมดแล้วนะเนี่ย เขาไปกันหมดแล้วเนี่ย
ยังไม่ไปเรายังไม่ไป เราเป็นผู้แข็งแกร่งแม่
เดี๋ยวเขาไล่เอานะเนี่ย
ไม่ไล่ใครจะมากล้าไล่แม่ ไม่มี
ก็นี่น่ะ
ไม่มี อยู่นี่อยู่นี่ โทรศัพท์
เขาไล่กันนะเนี่ย